สวัสดีค่ะ วันนี้เค้กจะพาทุกคนมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Isuzu All New Hilander Smart Cab Gear Auto ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกนะคะว่า มีความพิเศษยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 18 มาพร้อมกับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ราคาเปิดเพียง 439,000 บาท ลูกค้าประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ภายในนะคะเป็น Smart Cab เปิดได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ที่ติดตั้งมาให้ลูกค้านอกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ถ้าใครได้ไปคือคุ้มมาก ภายในห้องเครื่องของเรานะคะ มาอย่างใหม่เลย เหมือนเดิมเลยค่ะน็อตไม่ขยับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนี่ค่ะ สามารถดูแผ่นเพจได้เลยนะคะ มาแจ้งราคากันอีกรอบนะคะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 439,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ตัว Z Active Highlander ตัวท็อปเลยนะคะ เป็น Smart Cab เปิดได้ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีเครดิตนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์หรือว่าออกรถ0 บาทได้เลยค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาที่เบอร์ 0848598205 นะคะ เป็นช่องทาง Line แอดนะคะ หรือว่าติดต่อมาทางแฟนเพจนอบออโต้คาร์หาดใหญ่ได้เลยค่ะ หรือโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0848598205 เซลเค้กนอบออโต้คาร์หาดใหญ่ค่ะ